สบายท้องไหมลูก พี่บัว พี่บัว นอนสบายท้องปะ ลิ้นเนี่ยจะคืออะไรลิ้นน่ะ
ไม่ต้องพูด
นางพญาลิ้นยาวลูก
อย่าพูด
ฮะ นางพญาลิ้นยาวเหรอ
วัว วัว อย่าพูด ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด ไม่พูด ไม่พูด
ไม่ได้พูดกูหาว
อ๋อ
ดูไม่ออกไงหน้าเบี้ยวขนาดนั้น
อย่าพูด เดี๋ยวเขารู้
เดี๋ยวก็รู้ว่าบัวพูดได้ลูก
อืม อย่าพูดลูก
บัวพูดได้จริงเหรอ
จริงๆ พูดได้ไหม อืม
พูดได้ปะ
อย่าพูด
ลิ้นหรือทางด่วนน่ะโคตรยาวเลย
อืม อืม อย่าพูด
ไม่ได้พูดกูนิ่งอยู่
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย จะออกไปทำงานแล้วเนี่ย จุ๊บหน่อยเร็วๆ วัว จุ๊บหน่อย
โอ้
โอ้โห แล้วมันกินเข้าไปในหูเนี่ย
จุ๊บเหรอ
จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บก่อนนอน จุ๊บ จุ๊บก่อนไปทำงาน จุ๊บอีกทีสิ
อย่าค้น
จุ๊บอีกทีสิ โอ้โห
โอ้ยจุ๊บ
พอแล้ว พอ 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 มันจะกินหัวเข้าไปแล้วเนี่ย
ไม่เอาฝั่งนี้ก็ไม่เอาครับ ฝั่งนี้ก็ไม่เอาครับ
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
มึงไม่ได้จุ๊บมึงมาเด้าขากันครับผม
จุ๊บก่อน